ทำอะไรที่จริงใจเนี่ยจักรวาลหรือกฎของแรงดึงดูดจะจัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากไหม ไม่รู้หรือว่าอยากอะไรเนี่ย อยากรวยไหม ใครอยากรวยยกมือส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียง ขอให้ทุกท่านรวยแน่นอนวันนี้กระตุ้นนิดนึงก่อนพูดแผนการตลาดนะครับมาฟังสินค้าแล้วสินค้าดีไหมครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับแล้วก็เรามาดูว่าสินค้าดีทำให้เรามีรายได้สุดยอดอยู่แล้วนะครับผมใช้เวลาที่นี่มาปีนี้ปีที่5ก็ถือว่าพอสมควรเพราะว่าเคยอกหักมาจากบริษัทต่างๆมากมายนะครับทุกบริษัทเลยมาที่นี่คือจะบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเครือข่ายก็ว่าได้นะครับที่ไหนว่าดีผมไปหมดบริษัทกิฟบริษัทแอมบริษัทสมบริษัทยูนิอะไรล่าสุดที่ฟังนิดนึงกันเนาะมันขำๆนั่นเองเพราะว่าไปล่าสุดก็คือบริษัทแถวรัชดาบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับมาอยู่ประมาณ3ปีได้ไปเที่ยวประเทศเดียวก็คือมันดิฟแค่นั้นเองนะครับวันนี้แต่งตัวหล่อๆแบบนี้ออกจากบ้านแฟนเป็นคนอีสานบอกว่า เขาพูดเยอะๆผมอะ ไปใส่แล้วผู้จัดการใหญ่ ขำไหม คือเขาอาจจะบอกธรรมดาไปไหนแล้วผู้จัดการใหญ่อะไรเงี้ยแต่เขาเป็นอีสานนะฮะคือถ้าเป็นภาคกลางพูดอย่างเงี้ยไปใส่แล้วทำมือเท้าเซลด้วยนะ สิไปใส่แล้วผู้จัดการใหญ่ โอ้โหแบบผมมันรู้สึกมันปวดเจ็บปวดหัวใจมากๆเลยนะเราทำเครือข่ายมาทั้งชีวิตมันไม่สำเร็จสักทีไงเพราะฉะนั้นผมตั้งปณิธานว่า ผมจะต้องสำเร็จให้ได้เพราะว่าทำมาเครือข่ายประมาณ20 กว่าปีฮะจริงๆครับทำมาทุกบริษัทเลยบังเอิญโชคดีมากเลยผมมาเจอที่นี่บังเอิญผมหยุดไป5 ปีนะจากบริษัทรัชดาเนี่ยเพราะว่าโดนแฟนเยอะๆไงงั้นคุณเลี้ยงผมแล้วกัน เขาก็เรียกขอบคุณครับที่ปรบมือดังๆแล้วก็จะมีอีกตอนนี้ผมได้ แม่ข่ายทั้งหมดที่บอกเมื่อกี้แล้วคุณเสียงดังๆคุณตั้งใจฟังผมพูดนะคุณจะรวยจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้เครือข่ายมาต่างสาขาต่างบริษัทมาอยู่ที่ขอนแก่นวันนั้นต้องขอบพระคุณคุณพีนะที่ดูแลให้อย่างดี12ท่านเป็นแม่ข่ายทั้งหมดเลย ครับปิดปีหมดทุกคนเลยครับตอนนี้ จริงๆแล้วแม่ข่ายคนนี้เขาอยู่ที่พิษณุโลกผมก็มีทีมพิษณุโลกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็พอดีทีมงานเขาไปโตที่จังหวัดขอนแก่น ก็เลยพอดีวันนั้นผมไม่ได้ไปพอดีผมต้องบรรยายอยู่แถวสมุทรสาครนะฮะแล้วก็ บอกคุณพีว่าคุณพีครับช่วยดูแลหน่อยก็แล้วกันนะครับอะไรเงี้ยเรามีทีมใช่ไหมเรามีทีมเรามีระบบช่วยเราไม่ต้องไปก็ได้คุณพีก็ดีมากดูแลอย่างดีเลยประชุมกันทั้งหมดแล้วก็จนเขาทำปิดปีหมดแล้วตอนนี้ผมเขาเอาคนทั้งออฟไลน์เข้าออนไลน์เรียนวันที่10 11เรียนประมาณ20ท่านที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ สาขาพิโลกผมบอกแล้วคุณหาให้20ท่านนะครับผมจะไปบรรยายให้พิโลกด้วยเขาก็จะมีทีมงานฟอร์มใหญ่โตมากคุยกันทุกวันครับทีมนี้สุดยอดแล้วก็ถ้าใครมีทีมงานที่ขอนแก่นหรือว่าพิษณุโลกบอกได้นะครับผมจะดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วงเราที่นี่จะไม่มีการแยกสายงานกันรวมถึงสายงานผมที่หาดใหญ่กับสตูลตอนนี้ข่าวดีครับผมคุยกับคุณต้อเมื่อวานคุณต้อรู้จักไหมคุณต้อใครรู้จักมั่ง รู้จักเหรอรู้จัก3 คนเองเหรอ คุณต้อคุณพีคือ1 ใน 4ทหารเสือคุณพีคุณระดาวันคุณเล็กคือผมคุยคุณต้อเมื่อวานบอกว่าทีมงานผมโตมาที่นู่นประมาณ100กว่าท่านแล้วก็มีทีมของคุณชูชาติ คุณชูชาติได้500กว่าท่านเขาบอกให้ผมทำยอดเหมือนสมุทรสาครเลยนะถ้าใครมีทีมที่สตูลสตูลเป็นจังหวัดหรืออำเภอเนาะ จังหวัดใช่ไหม <laughs> สตูลจังหวัดสตูลทีมงานผมจะเป็นคนโพกหัวหมดเลยเหมือนพี่เลยนะยืนโชว์ตัวหน่อยครับ เนี่ยเป็นผมให้พี่เขาหน่อย ของผมจะเป็นอิสลามทั้งหมดเลยนะที่โน่นแล้วก็ท่านเป็นคือผมขายออนไลน์เนาะก็เลยเจอที่โน่นทีมงานของผมขายออนไลน์คุณถาภพผมให้คุณถาภพกำลังถ่ายวีดีโอให้ผมอยู่ทีมงานท่านจะโตที่สตูลนะครับอันนี้ท่านก็เป็น triple diamond แล้วนะฮะก็ทำให้ผมขึ้น Crown Star ตอนนี้แล้วก็ ทีมงานเราโตที่สตูลด้วยก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่โตเติบโตเร็วถ้าเกิดว่าต่อไปจะมีศูนย์สาขาสตูลด้วยนะนอกจากหาดใหญ่ก็จะมีสตูลแล้วก็มีพิโลกมีแล้วขอนแก่นมีแล้วเราใช้ระบบให้เป็นที่นี่นะครับเรามีระบบมี7องค์ประกอบนะครับแต่ตอนนี้ใครอยากรวยยกมือส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงเริ่มดังขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเสียงดังๆจะรวยผมหล่อไหม จริงเหรอ แต่ก่อนไม่หล่อคุณรู้ไหมแต่ก่อนผมน้ำหนัก95กิโลเชื่อไหมครับ ต้องเชื่อเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์มากผมใช้เวลา 2-3 เดือนลดไปประมาณตอนนี้เหลือน้ำหนัก65กิโลหล่อไหมหมุนตัวให้ดู หล่อด้วยเนาะแล้วก็หุ่นดีนะ slender slender slack คือ slender ทานนะครับแต่ว่าคุณทานแล้วคุณต้องออกกำลังกายด้วยนะไม่ใช่ทานแล้วยังปากมันเหมือนเดิมรับรองว่าอ้วนเหมือนเดิมคือออกกำลังกายทานอาหารเสริมด้วยแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ทานผักทานปลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทานแต่หมู3ชั้นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางลดหรอกครับคุณต้องปฏิบัติตัวเองด้วยทีนี้เรามาดูแผนดีกว่านะครับในเมื่อสินค้าดีทุกอย่างดีหมดแล้วระบบดีแต่นี้เราทำยังไงถึงจะรวยได้มันเริ่มจากตรงนี้ตั้งใจฟังนะครับเรื่องเงินเงินทองทองถ้าใครตั้งใจฟังขอให้รวยรวยรวยถ้าใครไม่ตั้งใจฟังขอให้ รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม ใช่ ผมใช้สไตล์คุณพีเขาบอกว่าอยากสำเร็จต้องก๊อปปี้จริงไหมครับ คุณพีเก่งไหม ผมคล้ายคุณพีไหม ผมเป็นน้องๆคุณพี <laughs> ไม่หวานน้องๆในธุรกิจแต่ผมอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหน่อยเนาะพูดเล่นนะครับมาดูดีกว่านะครับว่า อ๋อเดี๋ยวกดตรงไหนเนาะไม่ไปเอามาละ มาดูแผนการตลาดเริ่มจากตรงนี้เลยครับเริ่มต้นธุรกิจไม่ยากเลยครับตอนนี้นะครับเราเป็นหุ้นส่วนบริษัทของเราคือเท่าไหร่ครับ390 บาทได้เอกสารได้คู่มือเยอะแยะเลยครับล็อกวิดีโอแนะนำสินค้าสมาชิกไม่ต้องต่ออายุสามารถเป็นมรดกได้อย่างที่แท้จริงคือที่นี่นะครับสมัครครั้งเดียวตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องปิดยอดไม่ต้องรักษายอดดีไหมครับ คะแนนที่เหลือเก็บไว้ต่อไปทบยอดต่อไปนะครับสบายสบายเลยที่นี่นะครับซึ่งผมเคยทำที่อื่นมาเนี่ยโอ้โหปิดยอดทีรักษายอดทีหมื่นกว่าหมื่นกว่าจนเมียไล่จากบ้านไปใส่แล้วพุทธแข็งไงนั่นแหละโดนเต็มของเต็มของอะยะเลยหลังตู้เย็นนะผมแล้วโอ้โหแค้นมากเลยก็เลยหยุดไป5 ปีก็แต่มาโตที่นี่โอเคไหม โอเคไหมดีหรือดี เอ้าดังเสียงดังบอกแล้วเสียงดังเวลาให้เสียงดังมันจะทำให้เรารวยบอกแล้วไงตำแหน่งนะครับตำแหน่งทางธุรกิจอ่ะมีมากมายเลยนะกดไม่ไปเอามาละใจเย็นๆพี่ <laughs> น้องกดให้พี่ดีกว่าปะ มีคนมาเก่งๆนะครับคือตำแหน่งของเรานะครับมีตั้งแต่ LD SV MG GM นะครับมีทั้งหมด ประมาณ 1 2 3 4 5 ชั้น LD ย่อมาจากอะไรครับ Leader นะครับก็สะสมยอดเราจะสะสมยอด 500 PV แต่ก่อนเราไม่มี 500 PV นะครับมี 1,000 คะแนนเราถึงจะได้รายได้แต่ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้พวกเรา นะครับให้ได้ 500 PV นะครับคือได้ 20% นั่นเองนะครับแล้วก็ 1,000 PV คือ point value นะครับ 1,000 PV ก็ได้ 20% นะครับแล้วก็ 3,000 PV ก็คือ 20 บวก 10 นะครับได้ 2 ชั้น 6,000 PV ได้ 20 10 10 นะครับได้ 3 ชั้น 12,000 คะแนนเราได้ 4 ชั้นเลยถามว่าตำแหน่งล่างสุด เป็นพันโลง ตำแหน่งบนสุดคือ 12,000 คะแนนเนี่ยเป็นผอ.ทำงาน 1 เดือนเท่ากันใครได้เงินเยอะกว่าครับ เพราะฉะนั้นอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นผอ.ต้องเป็น อยากเป็นผอ.ต้องเป็น ขอมือคนเป็น VIP หน่อยครับ เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปไปด้วยนะครับเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นเฉยๆถ้าปิด VIP คุณจะได้ผลประโยชน์สูงสุดถึง 4 ชั้นด้วยกันนะครับเชื่อผมเพราะว่าผมเข้ามาที่นี่นะครับผมมาพอรู้ปุ๊บแต่ก่อนเปิดโรงพยาบาลใช่ไหม20 กว่าล้านปุ๊บเงินมันก็ยังเหลืออยู่โดนเจ๊งไปแล้วนะ30 บาททำให้ผมเจ๊งไปเลยเพราะว่าเขาไปรักษา30 บาทหมดนะครับแต่ผมก็ เหลือเงินอยู่ประมาณ 20,000 กว่าเอ้ยเหลือยอดประมาณ 20,000 กว่าผมปิดมนุษย์ทองคำเลยผมมองเห็นไงผมก็เลยปิดมนุษย์ทองคำเลย มันใช้เงินไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเนาะไม่เท่าไหร่7 3 21ก็ประมาณ200,000 กว่าใช่ไหมมันขาดประมาณ 2-3 หมื่นพอดีบังเอิญวันนั้นผมมีสร้อยคอเส้นเบลอแต่ตอนนี้ซื้อใหม่แล้วนะซื้อใหม่ <laughs> เส้นใหม่ เพิ่งชุบเมื่อเช้าเอง <laughs> นะครับผมก็เลยไปจำนำแล้วก็มาปิดมนุษย์ทองคำเลยไม่ปรบมือให้เลยเหรอครับ เพราะว่าถ้าคนมองเห็นธุรกิจนะเขาก็จะตัดสินใจทันทีเลยครับเพราะว่าผมทำมาเยอะแล้วโดนโน่นนี่นั่นเยอะแยะมาหมดเลยนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ มาดูต่อมาดูต่อ ช่องทางรายได้ของเรามี5ช่องทางด้วยกันนั่นก็คือกำไรจากการขายปลีก 50% นะครับแล้วก็สมมุติว่าราคา 1,000 บาทไปขาย 1,500 ได้เท่าไหร่ครับ500 บาทดีไหมครับวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรขายสัก2ขวดก็พอแล้วเมื่อเช้าผมออนไลน์ผมทำออนไลน์ออฟไลน์เมื่อเช้าผมได้ โอนมา 13,000 แล้วก็ 5-6,000 แล้วก็ 3,000 เมื่อเช้าโอนให้ผม3รายนะครับวันละ3รายวันละ 10,000 20,000 โอเคไหม เหลือให้ 50% สบายๆเนาะนอนกินแล้วก็ค่าแนะนำสีชั้นลึกจากแผน A ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับคนที่เป็น VIP คุณจะได้4ชั้นลึกนะครับแล้วก็การบริหารองค์กร 30% คือแผน B นั่นเองนะครับ Matching Bonus รายเดือน 200% แล้วก็กองทุนต่างๆนะครับ 200% หมายถึงว่าเวลาคุณไปเสนอลูกค้าเนี่ยคุณพยายามเสนอแผน C นะแผน C ได้ 200% ได้จริงๆนะครับมันสุดยอดที่นี่นะครับคือผมชอบแผนการตลาดที่นี่สินค้าก็เหมือนกันแหละนะฮะแต่ว่าที่นี่เรารักษามะเร็งได้ด้วยดีไหมครับ ต่อนะครับมาต่อกันนิดนึงนะครับรายได้จากการนำสมาชิก Fast Start Bonus แผน A เริ่มจากแผน A นะครับ แผน A มาเลยมาเลยมาเลยอยู่ไหนเนาะ กดไม่ไปอ่ะน้องรัก โอเคตัวเรานะครับเป็น VIP นะครับแล้วก็เราแนะนำเมื่อกี้เราบอกว่าสีชั้นลึกใช่ไหมเราแนะนำคุณ A คุณ A เป็นเหมือนเราใช่ไหมครับ VIP ก็คือ Vice President นั่นเอง Vice President นี่คือท่านเป็นรองประธานดีไหมครับ เป็นรองประธานเลยนะผมตอนนี้ผมเป็นมากกว่ารองประธานอีกเพราะว่า 3V ไงมนุษย์ทองคำเข้ามาปุ๊บเป็นมนุษย์ทองคำมากกว่า V รองประธานเองนะครับแนะนำคนเดียวนะครับชั้นที่1เราได้ 20% ก็คือ 12,000 คูณ 20% ก็คือ 2,400 บาท ชั้นที่2เราไม่ได้แนะนำนะครับคุณ A เป็นคนแนะนำเราได้อีก 1,200 บาท 3 4 เหมือนกันเราไม่แนะนำนะครับแผนนี้เราได้ 6,000 บาทปรบมือ happy หน่อยครับ ดีหรือดีครับ ดีหรือดี โคตรดีใช่ไหมถ้าใครบอกโคตรดีเนี่ยขอให้รวยนะครับ โอ้ผมให้ตัวเองหน่อยครับ น่ารักมากน่ารักมาก happy อ่ะต่อเลยมาดูแผน B นะครับแผน B นะครับเป็นแผนโบนัสของทีมอ่อนทีมแข็งนะครับ Weak and Strong นั่นเองนะครับมาดูนะครับแผน B สมมุติว่าทำไปสักระยะหนึ่งนะครับทีมงานโตขึ้นโตขึ้นเหมือนผมตอนนี้มีมากมายเลย 3-4 พันคนซ้ายขวาหน้าหลังมาหมดบนล่างนะครับฝั่งซ้ายได้ 150,000 คะแนน ทีมซ้ายแข็งเป็นทีมแข็งนะครับได้คะแนนมากกว่าเขาเรียกว่าทีมแข็งได้ 10% นะครับทีมขวานะครับเป็นทีมอ่อนได้ 20% ก็คือแต่การคำนวณเราจะเอาคะแนนที่มากต่ำสุดนะครับคือ 100,000 มาลบกับ 150,000 ก็จะเหลือ 50,000 คะแนนถามว่าคะแนน 50,000 ไปไหนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นไม่ได้หายไปไหนนะครับเก็บไว้ในสัปดาห์ต่อไปดีไหมครับ ทีมแข็งนะครับ 100,000 คูณ 10% ได้เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทนะครับ ทีมอ่อนนะครับ 20% คูณ 10,000 100,000 คะแนนได้ 20% ก็คือ 20,000 บาทรวมแล้วแผน B ได้ 30,000 บาทปรบมือให้หน่อยครับ ดีหรือดี แต่ทีนี้บอกนิดนึงนะครับว่าแผนนี้เรามีแม็กซิมัมให้แผน B คือซ้าย 300,000 ขวา 300,000 เราได้คูณ 30% ได้เท่าไหร่ครับ สัปดาห์เท่าไหร่ครับถ้าซ้าย 300,000 ขวา 300,000 ได้เท่าไหร่ครับ ตอบดังๆครับ พอใช้ไหม ไม่พอเหรออาทิตย์ละ 90,000 นะโอ้โห สุดยอดปรบให้ตัวเองหน่อยครับส่งน้องน้องน้องโชว์ตัวน้องบอกน้องโชว์ตัวหน่อยคนสวยเมื่อกี้เจอกันในลิฟต์น้องใหม่ใช่ไหมอ๋อมาจากที่ไหนครับเนี่ย กรุงเทพรู้แหละกรุงเทพเป็นตรงไหนนะครับกรุงเทพอ่ะเยอะแยะเลย ลำลูกกาเอ้าบ้านใกล้กับผมอีกอยู่คลองอะไร คลองสี่อยู่คลองหกวันหลังไปเจอกัน ปรบมือให้น้องหน่อยครับเลี้ยงข้าวผมด้วยครับบอก น่ารักมากเลยนะครับคนใหม่เดี๋ยวยังไม่ทราบคนใหม่มีขอมือคนใหม่หน่อยครับ กี่คนครับนับโอ้โห1,700,000 20 กว่าคนวันนี้คนใหม่เยอะนะครับคุณมาถูกที่ถูกเวลาแล้วนะครับที่นี่นะครับมาดูต่อกันดีกว่าเมื่อกี้ทราบใช่ไหมว่าซ้าย 300,000 ขวา 300,000 ได้สัปดาห์ละ 90,000 บาท คุณคิดว่าผมได้ไหม ได้ใช่ไหม ได้มาเดือนที่แล้วได้แล้วเริ่มได้แล้วครับเพราะว่าผมอยู่มานี่ปีที่5แล้วไม่ได้ได้ไงล่ะถ้าคุณยังเดินไม่หยุดเดินสมมติคุณหยุดเดินอย่างเงี้ยคุณกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วแต่คุณชะงักถอยมาก่อนคุณจะถึงเส้นชัยไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนนะครับมีอดทนนิดนึงอย่าท้อแท้อย่าท้อแท้ไม่เอานะครับท้อแท้เหมือนไอ้ผีน่ารักไม่เอานะต้องสู้นะครับชีวิตของเรามีให้สู้นะครับคุณเชื่อแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะครับชีวิตนะครับเอามาดูต่อครับผมมาดูแผน C กันนะครับแผน C ก็คือที่ผมบอกว่าได้3ได้ 200% มาละแผน C นะครับโบนัสผู้นำนะครับที่นี่ทีมมีทีมแข็งทีมอ่อนใช่ไหมแผน C ชั้นที่1นะครับชั้นลูกคุณจะได้ 100% นะครับสมมุติว่าคุณทำยอด ทีมแข็งอันนี้อิงกับแผน B นะครับนึกได้ 10,000 บาท คุณได้ 100% คุณจะได้เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทใช่ไหมครับคิดตามด้วยนะครับ ชั้นที่2ชั้นหลานที่นี่ระบบของเราว่าชั้นลูกหลานเลนโหลนนะครับ ชั้นหลานได้ 50% ก็คือ 10,000 เรายกตัวอย่างง่ายๆคือ 10,000 บาทเราได้ 10,000 บาทแต่จริงๆมันอาจจะมากกว่านั้นได้เขาทำหมื่นเราได้หมื่นนะครับเขาทำแสนเราได้แสนเขาทำล้านเราได้ล้านดีไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยลูกไหม ต้องมีลูกเยอะๆไหมครับ คำว่าลูกอยู่ตรงไหนก็ได้เราแนะนำติดตัวก็ได้นะครับแต่ว่าเราไปโยนลูกทีมก็ได้ใส่ใต้ล่างของลูกทีมก็ได้แต่เราเป็นผู้แนะนำเราก็ได้เงินนะครับดีไหมครับ เขาบอกว่าที่นี่กำหนดชั้นลูกได้ประมาณ1 ล้านคน1 ล้านคนจริงๆนะ คุณทำได้หรือเปล่า มีคนทำได้นะครับจริงๆครับมีคนทำได้ มีคนทำได้นะครับมีคนทำได้คุณต้องพยายามนิดนึงนะครับถึงเวลามันได้เองนะครับชั้นเหลนนะครับได้ 30% นะครับ สมมุติ 10,000 คุณก็ได้ 3,000 บาทเขาทำแสนเราได้แสนไหม เขาทำล้านเราได้ล้านไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีลูกมีหลานเยอะๆนะครับ พยายามนอนแต่หัวค่ำจะได้มีลูกเยอะๆเข้าใจผิดกันอีกผมพูดเล่นนะอย่าเล่นๆนะครับจะได้ไม่เครียดกันใช่ แหมเมื่อกี้ผมนั่งหลับนั่งหลับขนาดผมพูดเสียงดังยัง ผมจะหลับแล้วใช่ ใช่ใช่ใช่ ชั้นเหลนชั้นเหลนชั้นเหลนแค่ง่วงชั้นเหลนนะครับได้ 20% นั่นก็คือถ้าคุณได้ 10,000 ทีมแข่งคุณได้ 10,000 คุณก็ได้ 2,000 บาทเพราะฉะนั้นแผนนี้นะครับ ยอดกลมๆคือ 10,000 บาทคุณจะได้ก็คือ 20,000 บาทปรบมือให้ happy หน่อยครับ ตอนนี้เขาบอกว่าการรักษาสิทธิ์เนี่ยนะครับคุณจะต้องเป็นตั้งแต่ manager ขึ้นไป manager ก็คือ500 PV 300 500 PV นะ5ใช่ไหม300 PV นะครับ300 PV 500 PV คือเขาบอกว่าถ้าผมแนะนำอย่างนี้นะครับการรักษาสิทธิ์คือคุณเนี่ยพยายาม ถ้าทีมงานคุณเป็น VIP แล้วยังไงคุณต้องทานผลิตภัณฑ์ไหมครับต้องดูแลตัวเองไหม แค่ขวดเดียวซื้อได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นบอกทีมงานว่าเป็น VIP ต้องรักษาสิทธิ์ไปเลยนะครับที่นี่ไม่ใช่รักษายอดนะรักษาสิทธิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้เงินตอนนี้ผมทราบมาว่าถ้าคุณรักษาสิทธิ์ถ้าไม่ใช่300 PV ถ้า500 PV คุณได้เงินคืนด้วยนะครับ500 PV ได้เงินคืนใครทราบบ้างครับขอมือหน่อยครับ ทราบแล้วใช่ไหมได้เท่าไหร่ครับ500ใช่ไหมผมมาให้น้องหน่อยครับ จริงๆนะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยผมรักษาสิทธิ์ไป500 PV เพราะว่าเราจะได้เงินคืน500มันมีที่ไหนไม่มีหรอกครับในโลกนี้มีแต่บริษัทนี้ที่เดียวปรบมือ happy เลยครับ สุดยอดไหมครับ ดีหรือดี ดีหรือดี ช่วยกันทำมาหากินดังๆหน่อยเสียงผมแหบหมดเลยเนี่ยขนาดผมเมื่อกี้คนเขาพูดกันห่างไมค์ขนาดนี้ผมพูดใกล้ไมค์นี่ไม่มีคนช่วยผมเลยดีหรือดีครับ สุดยอดนั่นแหละต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อยเนาะดีไหมครับ ต้องดีต้องดีผมจะพยายามจะพูดดีๆตลอดนะครับที่นี่นะครับตำแหน่งของเราคือโบนัส all sale all sale แปลว่ารายได้จากยอดทีมทั้งหมดตอนนี้เรามี President เยอะแยะ7 8กี่คนนะ8ท่านเนาะ8คนต่อไปก็น่าจะเป็นผมเนาะ ไม่ผมไม่ได้เหรอ คือยังไงผมก็ได้ President อยู่แล้วตอนนี้ผม Crown Star แล้วเป็นรอง President ใช่ไหมครับคือคนเราทำอะไรอยู่ที่ความเชื่อครับถ้าคุณจะเชื่อ สิ่งไหนคุณก็ได้แบบนั้นจริงไหมครับ ผมเชื่อในตัวผมเองว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็น President ได้และผมก็ทำใกล้จะถึงแล้วเดินอีกก้าวเดียวผมขึ้นตำแหน่ง President แล้ว ดีไหมครับแล้วก็เมื่อเช้าเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึง <laughs> คุยกับคุณต้อผมจะจัดคอนเสิร์ตตอนผมขึ้นตำแหน่ง President ผมบอกผมจะร้องเพลงแล้วมีแดนเซอร์เต้นเต็มเลยผมจะโหนมาจากเวทีบนโน่นเลยโหนมาจากสลิงลงไป <laughs> มีตะกร้ารองรับผมด้วยผมว่างี้คุณพีหัวเราะก้าของเมื่อเช้าผมเพื่อมีความเป็นไปได้พี่ติ๊กคุณพีคุณต้อคุณพีคุณต้ออยู่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ที่เราคิดจริงไหมครับเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนผมคิดว่าผมมาอยู่นี่ผมต้องเป็น president ได้ไงทุกคนก็เป็นได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่คุณจะสู้หรือเปล่าจริงไหมใจนะสู้ไหมใจอะใจขนาดพูดยังเสียงไม่ดังกันเลยผมบอกเสียงดังๆคุณจะไม่ดังกับผมเลยจริงไหมครับ เริ่มดังแล้วเริ่มดังเห็นไหมเขาบอกว่า all sale เนี่ยรอถึงเวลานั้นค่อยคิดเอากันเนาะเขาจะได้อีกประมาณ 3% ตอนนี้ตำแหน่งสูงสุดของเราคือ President คืออาจารย์ออสอาจารย์ออสสุดยอดไหมเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทของเรานะครับได้ 3% ทั่วทั้งหมดของทีมเขาทั้งหมดเลยคือ President ทุกคนอยู่ใต้สายรับงานอาจารย์ออสทั้งหมด เพราะว่าเขามาก่อนเราอะจริงๆก็ไม่เกี่ยวนะมาก่อนมาหลังที่นี่ตำแหน่งมีไว้แซงครับจริงไหมฮะตำแหน่งไม่แซงขนาดผมมาแรกๆเนี่ยหลานสาวผมน้องกิ๊กเนี่ยแซงผมไปเป็น Crown Star ก่อนหน้านะหน้าผมเป็นปีแล้วตอนนี้ผมก็ทันเขาละผมบอกไปเลยไปเลยยิ่งขึ้นตำแหน่งเราก็ยิ่งได้ตังค์จริงไหมครับ เอาจริงๆนะฮะคือสร้างเขาให้ได้เป็นเหมือนเราแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ไปบรรยายแผนการตลาดที่สมุทรสาครเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมผมสร้างคนไว้หมดแล้วเขาทำแทนผมได้หมดแล้วตอนนี้เพราะว่าระบบมันช่วย7องค์ประกอบไงฮะ7องค์ประกอบช่วยหมดแล้วก็คือเราทำยังไงก็ได้สร้างคนให้เก่งเหมือนเราแล้วเราจะ passive income ใครเข้าใจคำว่า passive ไหมครับไม่ต้องทำแต่มีรายได้ดีหรือเปล่าครับ ผมไม่ต้องทำครับแต่มีรายได้ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าผมไปสร้างสาวโรงงานที่โน่นใช้เวลา1 ปีเต็มๆเลยไปทำที่โน่นไปทุกอาทิตย์เลยเขายังสงสัยว่าคุณติ๊กมาได้ไงสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งผมมีความมานะมุ่งมั่นไงตอนนี้ผมสร้างเสร็จหมดแล้ว สายสตูลผมก็สำเร็จแล้ว สายพิโลกก็สำเร็จแล้ว สาย ขอนแก่นผมสำเร็จหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเหนือกลางอีสานใต้ผมมีหมดแล้วตอนนี้ประมาณ 3-4 พันคน แต่มันเริ่มจากตัวผมคนเดียวนะ คุณต้องสู้จริงๆ เอาจริงๆกับมัน อะไรก็ตามที่เราสู้แล้วเราทำจริง คุณจะได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำทีมาถึงว่า upline upline ช่วยหน่อยเพราะอะไรไม่ช่วยช่วยกูเลยกูทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นผู้นำ ทำเองไม่ต้องไปสนใจ upline หรอก upline คือผู้ที่ให้โอกาสจริงไหมครับเขาแนะนำคุณมาที่นี่ถือว่าโชคดีไหม คุณโชคดีแล้วนะครับจากแฮปปี้เนี่ยเพราะว่าที่นี่ปีนี้ปีที่ 22 ย่างเข้าปีที่ 22 แล้วนะครับเป็นบริษัทที่สุดยอดและที่สุดในโลกแล้วตอนนี้พูดถึงเครือข่ายแล้วเป็นเครือข่ายสีขาว ไม่ใช่เครือข่ายสีเทาทั่วไป แล้วก็ซื้อสินค้าไม่มีสินค้าซื้ออะไรไม่มีสินค้าไม่ใช่นะครับ ที่เราซื้อของมีได้ของ แม้แต่รักษาสิทธิ์จำง่ายๆก็ยังได้ตังค์คืนมันมีที่ไหนวะปรบมือให้พี่หน่อยครับ โอ้มันยอดเยี่ยมจริงๆผมเพิ่งเคยเจอบริษัทที่เนี่ยผมทำมาจนไม่รู้กี่บริษัทแล้วอะทำมา 20 บริษัทบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย แม้แต่บริษัทที่ผมโดนแฟนว่าผู้จัดการไงเนี่ยโอ้โหมันโดนสารพัดสารเพผมยังทนเลยหยุดไป 5 ปีแต่ผมความฝันผมมีไงผมจะต้องเป็น president ให้ได้ไงที่อื่นผมทำมาหลายปีมันไม่ได้เป็นต้องเป็นที่นี่ให้ได้และมันใกล้ความจริงจริงไหมครับ ปรบมือซิอยู่ทำไม ทีนี้จบแล้วมาดูอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับถึงเวลาคุณได้เองไม่ต้องไปดูหรอกไอ้ที่โบนัสขอให้ปิด VIP ก่อนเถอะวันนี้จริงไหม คนใหม่ปิด VIP นะวันนี้นะถ้าฟังจะปิดไหม เชื่อผมไหมอยากสำเร็จไหมต้องเชื่อคนสำเร็จไหมครับเพราะฉะนั้นคุณอยากสำเร็จต้องเชื่อคนสำเร็จจากผมดิผมบอกให้ปิดคุณก็ต้องปิดจริงไหมไม่ได้บังคับนะขู่เข็น <laughs> โอ้ยมันเนาะมันนะใช่ ใช่ใช่ใช่ ผมมันผมพูดไปก็หลับมันคุณตอบติ๊กไปพูดเลยบนเวทีสำนักงานใหญ่นะครับคือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกเพราะว่าต้องไปช่วยสายงานต่างจังหวัดเยอะตอนนี้เราสร้างมาเยอะจริงไหมครับเพราะฉะนั้นผู้นำต้องเก่งด้วยไม่ใช่ว่าคุณทำอะไรไม่เป็นเลยเขาจะถามว่าเฮ้ยกูถามอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องเป็นผู้นำภาษาอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยจริงป่ะไม่พัฒนาแต่ก่อนผมแผนการตลาดผมพูดอาจารย์ออสสอนผมครั้งแรกสาวโรงงานมา50คนครั้งแรกเลยนะเดือนที่3ปรากฏว่า ท่องมาอย่างดีจำมาถึงวันทีไอ้จิ๊บพายแต่ก่อนไม่มีจอเขียนเลขศูนย์เลขตัวเดียวอาจารย์น้อยมาพูดต่อ <laughs> เรื่องจริงนะฮะอันนี้ผมไม่ให้ใจเหมือนดิแต่ ผมพัฒนาไงผมไปศึกษาแล้วไปอ่านฟังฟังฟัง 10 20 รอบ 30 รอบผมคิดในใจถ้ากูทำไม่ได้กูจะไปต้มน้ำกินแผนการตลาดนี่อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมเลยมาพูดแผนการตลาดดีไหมครับใช่ ใครอยู่ยั่วอยู่คนเดียวดูทำไมใช่ ใช่ ใครอยู่รวยมาส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียง ใครส่งเสียงขอให้รวยใครไม่ส่งเสียงก็ขอให้เหมือนเดิม พูดเล่นเนาะ จบแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะเขาบอกว่า มาอยู่ที่นี่นะครับถ้าเห็นว่าบริษัท happy ดีคุณก็ลงมือทำชีวิตดีขึ้นไหม แต่ถ้าไม่ดีคุณไม่ทำชีวิตก็เหมือนเดิมภาษาอังกฤษว่าไงครับ ภาษาอีสาน บอกภาษาอังกฤษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าดีลงมือทำชีวิตเป็นไงครับ ถ้าไม่ดีไม่ทำชีวิตก็คือ ภาษาอีสานเรียกว่า โอ้เยี่ยมเลย ปรบมือคนอีสานหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากให้คุณเริ่มต้นจากเป็นสมัครวันนี้เป็นสมาชิกแล้วก็ปิด VIP ก่อนคุณอย่าไปมอง all sale เท่าไหร่คุณวันนี้คุณปิด VIP หรือยังไม่ใช่ผมอยากได้เป็น President อยากได้ 3% แม้แต่ปิด VIP คุณยังไม่คิดถึงเลยวันนี้ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฟังผมแล้วนะครับลงไปปิด V ให้ลืบเลยวันนี้ผมจะดีใจเฮ้ยผมมาพูดแบบตลาดวันนี้คนปิด V เพียบเลยนะครับมาแจ้งผมด้วยนะครับผมปิด V ดีนะผมเชื่อพี่ติ๊กนะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากเป็น President เหมือนพี่ติ๊กนะอะไรเงี้ยวันนี้นะครับได้ฟังผมแล้วนะครับผมบอกได้ว่าทุกท่านทำได้นะครับถ้าท่านเป็นคนทั้งสวยทั้งหล่อน่ารักทุกคน ผมเจ๊งมาแล้วล้มละลายมาแล้วแทบจะฆ่าตัวตายผมยังทำได้เลย คุณหล่อคุณสวยทุกคนมีตังค์ในกระเป๋าเท่าไหร่ก็ซื้อไปก่อนวันนี้มีหมื่นซื้อหมื่นมี20,000ซื้อ20,000มีวีก็ซื้อวีปิดวีนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ